โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Ant OTH อยู่ทุกคนต้อนรับเข้าสู่เกมโดยพิทักษ์โลกหมายเลข6กันอีกครั้งนะครับผม โอเค มารอบนี้ผมมาลองเคลียร์ตัวไฟล์ใหม่ทีหนึ่ง <laughs> ก่อนหน้านี้คือผมไปดูไฟล์แล้วเอ้ยทำไมไฟล์มันอัดแล้วมันแบบ รูปแบบภาพแปลกๆผมเลยต้องไปนั่งเคลียร์ไฟล์ใหม่ให้มันแบบไม่โหลดกันรอบนี้ดีขึ้นไหมแต่ลองดูก่อน <laughs> มาดีไม่ดีขึ้นยังไงก็มาเล่นกันต่อก่อนแล้วกันนะ โอเค ต่อไปภารกิจที่7ฮะเอ้ย17ฮะก็คือ Drone Invasion ก็คือภัยรุกรานจากโดรนฮะ แม่ ก็คืออันนี้คือจะยาน Mothership เนี่ยมันจะมา ส่งพวกโดรนอยู่ในพื้นที่ในขณะที่มันกำลังเคลื่อนที่อยู่ โดรนพวกนี้มันมีพลังทำลายล้างที่สูงส่งมาก มันที่มันจะพยายามจะจู่โจมมนุษย์ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่น่ากลัวมาก และ unit พวกนี้มันจะถูกส่งมาพร้อมๆกับ เอ้ย มันจะถูกส่งมาตามเส้นทางที่ยาน Mothership นี้กำลังเคลื่อนไป Where they will be by up Drone before then เราต้องจัดการให้พวกนั้นให้หมดก่อนที่พวกมันจะสร้างความเสียหายได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องรีบไปที่นั่นในทันที โดรนอย่างนั้นหรือ ไม่กอดชิบเป่งแล้ว <laughs> เอาเลยไปสู้โดรนเนี่ย Iron Shot เหรอลองดูแล้วกัน ลอง Iron Shot ไม่รู้ว่าจะตามโดรนทันไหวไหม อันนี้เอาไว้สลับจวนการจวนตัว <laughs> Insect Bomb ไหนให้เรานี่คือ <laughs> น้องคล้ายๆกับตั๊กแตนตั๊กแตนหรือไม่ก็ยุงเนี่ย <laughs> ผมว่าคล้ายๆตั๊กแตนมากกว่ามันเปลี่ยนจาก beetle เป็นอันนี้ไปแทนเฉย เนี่ยมันเขียนอยู่ว่าเป็น toy insect แล้ว <laughs> แม่ดีจริงๆ แต่ผมจะพยายามเล่นควบคู่ไปในสองสายพร้อมๆกันนะ แต่เดี๋ยวผมดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า โอเค ไปดูกันดีกว่า Drone Invasion Android Artillery โอ้เหมือนกำลังโดนลุมยิงด้วยโดรนเต็มไปหมด ยึดกลับมา มาจริง มันจัดการกับประชาชนเต็มไปหมด ยิงมันเลย นั่นคือเดฟ ขอบคุณพระเจ้า ลามาแล้ว อย่ายอมแพ้ รีบถอยเร็วอพยพเร็ว ไปไปไป ยิงโดรนเลย ปกป้องพลเรือน รู้สึกเหมือนอาวุธผมมันไม่ค่อยได้ผลนะ ระเบิดไอ้ยยิงยิงยิงไว้ปึ๊บแถวนี้ได้ไหม หนึ่งสอง มันบินไปทั่วเมืองเลย เฮ้ยมาทำได้กับว่ามันเป็นเจ้าของสถานที่เลย เดี๋ยวนะขอหนึ่งผมรู้สึกว่าเหมือนครั้งที่แล้ว ผมเพิ่งสังเกตว่าเสียงของอันนี้มัน หนึ่ง นิดหนึ่งโอเค โอเคพลเรือนอยู่ในอันตราย เราต้องล่อมันไว้ โอเค ยิงใส่โดรนเลย มันปืนอันนี้มันเป็นปืนยิงกระจายฮะ มันเป็น Iron Shot จริงๆ มันเป็นหัวยิงปุ๊บมันกระจายออก โอเคกรุณาดูสีมันไว้
Drones are terrifying machines of violence.
โดรนนี่เป็นเครื่องจักรที่อันตรายมาก
You can distinguish their behavior by color.
หนักและค่อนข้างจะเนียนที่สุดแต่พวกเขาสามารถแยกจากพฤติกรรมมา
Blue drones are in defense mode.
ได้จากสี โดรนของ
They're searching for a target.
โดรน สีฟ้ามันเหมือนกับอยู่ใน
In other words, blue drones won't attack.
โหมดป้องกัน มาพยายามค้นหาเป้าหมายเอาง่ายๆคือโดรนสีฟ้าจะไม่ จู่โจมเรา
Red drones are in attack mode.
ถ้าโดรนสีแดง มันเป็นอยู่ในโหมดโจมตี
They detected a target and have begun to attack.
สีพวกมันจะ เริ่มโจมตีเป้าหมายแล้วก็เริ่มจู่โจมเพราะโดรนสีแดงมันนั้นเป็นภัย
Red drones are a threat.
ขอบคุณนะที่บอก ตอนนึง ผมพยายามเล็งอยู่เล็งด้วยจอ
Three requirements must be met to change a drone from defense mode to attack mode.
ย โอ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะมีความต้องการของมันอยู่ตรงที่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงสี
1.
โหมดแต่ละโหมด
Human must come within a certain distance.
ก็คือมันจะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อหนึ่งเมื่อเห็นมนุษย์อยู่ในระยะหนึ่ง
2. The drone must get hit.
สอง โดนจู่โจม
3. Other drones around the drone that was hit will now change to attack mode.
สาม โดรนรอบๆตัวมัน โดนจู่โจม มันจะทำให้ตัวรอบๆนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเอาง่ายๆ
In other words,
คือ
one drone alerts other drones in the area to prepare.
โดรนตัวหนึ่ง มันจะ alert ตัวอื่นที่อยู่ใกล้ๆในบริเวณถ้าหากมันเจอตรวจพบภัย
The mothership's course is unchanged.
เส้นทาง ของยานแม่ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันจะผ่านหัวเหล็กไม่นานนี้
It will soon pass by.
The mothership is coming.
โอเคยานแม่กำลังมาแล้ว
No need to attack. Just let it pass.
ยังไม่จำเป็นต้องโจมตีมันปล่อยมันผ่านไปอย่าเอางั้นเหรอโอเค โอเคผ่านปล่อยผ่านก็ผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้า
Continue destroying the drones.
จากการตัวต่อไป ระเบิด แนว ปึ้งโอเค
The mothership has reached the area of operations.
Mothership กำลังเข้ามาในพื้นที่ปฏิบัติการแล้ว บอกเขาเรียกเป็น
The mothership is releasing drones as it moves.
Mothership ไปเลยแล้วกันนะ Mothership มันปล่อยโดรนมาด้วยเรื่อยๆขณะ
Don't let your guard down.
มันเคลื่อนไหว ระวังตัวด้วยรับทราบ โอ้ชุด
It's huge.
มันใหญ่ มาก
Our weapons are no match for it.
โอ้ของเราสู้มันไม่ได้เลยอุ้ยโหมาแล้วโอเค โดนเป็นศัตรูของเรา ถ้าเรารีบจัดการได้มากก็คือเราจะได้เสียหายน้อยลง รีบจัดการงานดีกว่า อ๋อคือเหมือนไอ้พวกนี้คือถ้ามันอยู่ห่างจากระยะสีแดงปุ๊บ
No anti-aircraft artillery yet.
มันยิงไม่ได้โอ เค โอ้ยแต่ยังไม่มีปืนใหญ่สนับสนุนทางอากาศเลย <laughs> เรามีปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานนะเราต้องใจเย็นหน่อย เอาตามจริงถึงมีก็ไม่รู้ว่ายิงมันเข้าไป <laughs> มัน EDF ยังไม่มีอะไรที่พัฒนามาดีพอ เรายังไม่มีเหมือน anti Hooligan cannon แต่ Hooligan ก็ไม่น่าจะเจาะอันนี้เข้าอยู่ดีฮะ <laughs> จากสภาพตอนนี้ โอเคไป
Destroy all the drones.
จากการโดนทุกตัว รับแซบแซบแซบอีหลีอีอีจิบิจิบิว่ะกิงชน เปิดมาเลยเอาไง เอาไงทุกท่าน เปิดมาอย่างสวยงามหน่อยสิให้ผมได้ยิงสบายๆ Defend the dearest Mother Earth we are ready to give up our life <laughs> ผมรู้สึกว่าผมก็ร้องเพลงนี้บางทีก็ชินมาแล้วแย่จริง โอเค ไป มานี่ ปะหนึ่งมันอยู่ไกล มันอยู่ไกลฮะ ไม่ถึง กลิ้งหลุนหลุนคลุกขนุน เร็ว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 กลิ้ง แล้วก็ยิงหนึ่งที อ้าว ไม่โดน โอ้โห ยิงไปหลายนัด โดนบินไม่ถึงสักอันเลย โดนบินไม่ถึงเลย เยี่ยมมาก เอาใหม่ ยิงไม่โดน เอาใหม่ ไม่โดนอยู่ดี What ความแม่นผมห่วยแตกขนาดนั้นเชียวเหรอ แย่จริง เออ โอเค เออ แล้วก็ต้องยิงดักหน้า ครับไม่โดน ไรเฟิลของผมมันระยะมันไปไม่ถึง เออ นั่นแหละ โดนเสียที เปิดชักกิ้ง ปิ้วปิ้วปิ้ว โอเครีบจัดการหน่อย หนึ่ง สอง ฮะ ประตูตรงยาน Mothership เปิดแล้ว มันลงออกไปอีกแล้ว โดนออกไปเต็มเลย โดรนมันปล่อยตัวนี้ได้นะ เราต้องปกป้องพลเรือน จัดการโดรนให้หมด อ่ะแครบมีไปหนึ่ง ทันนี้ก่อน มันเยอะเกินไป จัดการไม่ไหวแน่นอน ลองหยุดมันให้ได้มันงั้นเราอาจจะตายกันหมด มันจะไปไหนนั่นแหละมันคงไปหาครอบครัวของนาย หรือว่าถ้านายวิ่งหนีไป คนอื่นๆก็จะต้องเสียชีวิตไปนะ เอาง่ายคือต้องปกป้องพลเรือนเอาไว้นั่นแหละ เราอย่าปล่อยมันที่มีรอดไป โอ้ยเยอะไปหมด เอาชิบเป่งผมจะปืนไฟอยู่ <laughs> ผมจะปืนไฟอยู่นี่หว่าแย่จริง โอ้แย่ละแย่ละแย่ละ ผมจะเอาปืนแต่ละกระบอกมานี่ไม่เหมาะกับสถานการณ์เลย โอ้ชุด หนึ่งสองโอเค ระเบิดต่อไป มาอีกเดี๋ยวจะมีเพิ่มอีก มันเยอะเกิน ไม่เป็นไรเยอะเกินก็มีปัญหาขนาดนี้ แต่เขาว่าก็ค่อยยิงกันไปเทียนหย่อมสองหย่อมเดี๋ยวก็แต่ก็ได้ผลเอง เออ
Arrival complete. Beginning battle.
มาถึงเป้าหมายเรากำลังเริ่มการจู่โจม
All right. Show the power of the KG-6 Kepler.
โอเค แสดงพลังของ K6 Kepler เห็นหน่อยสิ K6 Kepler เหรอ What คืออะไร มันคือแมว อะไร
This is our chance to curb the damage.
อันนี้ เป็นโอกาสเราที่จะทำความเสีย หายกับมันเรา
We can destroy them here before they scatter.
เราต้อง จัดการมันได้ก่อนที่มัน
Attack those drones and don't leave one left.
จะกระจายตัวมากกว่านี้จัดการโดรนพวกนี้ เราอย่าให้เหลือมันแต่ตัวเดียว ก็ดีนะหลักการดีนะแต่ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง โอ เค โอเคสิโอ้ มันคืออันนั้นนี่เอง โอ้ รถปืนต่อต้านอากาศยานโอ้ภาคนี้มีดี แบบนี้ผมน่าจะได้หนึ่งไม่นานใช่ไหมถ้าเป็น Air Raider มั้งนะ <laughs> หวังว่าจะเป็นอะไรนะยาที่รถใครสามารถขับได้อ่ะเจ็บ พอเป็นรถปืนกลนี่เองปืน AA กัน <laughs> มันคือรถ AA กันโอ้ชูดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวใจเย็นหน่อยทุกท่านกรุณาอย่าเพิ่งใจร้อนกับผมขนาดนี้มันมาเยอะเหลือเกิน ประเด็นผมยิงสไลด์ยิงไม่ได้เพราะถ้ายิงตรงนี้จะโดนเพื่อนกันหมด โอเค เรามีรถ AA กันมาช่วยแล้ว เป็นไงบ้างเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเคลียร์อยู่ เยี่ยมไปเลยเยี่ยมสุดๆไปเลยระเบิดตูมหนึ่งที โอเค ว้าวเยอะ โอเครีบไปกัน โอเคสวย สวยไม่สวยไม่รู้แต่ก็สวยอยู่ จัดการกันได้ดี อันนี้คือที่ยิงเสร็จตึกมันระเบิดตึกได้ไหมไม่ได้เนาะโอเค แย่จริงผมไม่มีอะไรทำลายตึก ผมขอเก็บของแป๊บนึงเก็บของแป๊บWhat in the world ใหม่แล้วเหรอ
The mothership's launching drones!
ครับไม่ถึงไม่เป็นไร นั้นปรับแนวแล้วยิงเอา ปรับแนวแถวนี้แถวนี้แถวนี้ไปหนึ่งขึ้นหน้านิดนึงโอเค แถวนี้แหละ อยู่ใกล้ๆกับเราแต่ไม่โดนเคปเลอร์ โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันโดนมันเยอะ โอเคหนึ่งสอง โอเคขอยิงหน่อยยานพาหนะช่วยเอานี่ขึ้นมาโดน อยู่ที่ยานมาเอ้ยเดี๋ยว cannon panel จะเป็นแล้วงานเข้า
Ship is deploying its cannon panel.
แล้วยิงระเบิดมันได้ไหมไม่ได้เนาะ
It's gonna attack!
มาจู่โจมแล้ว
Oh no! Run for cover!
จะเป็นเราหากำบังแล้ว หมอบลงหมอบลง
Get as far away as you can, or you be
ถอยไปหาที่สุดโอ้ โอ้โหกระเด็น เคปเลอร์ไปหมดแล้วจ้า
We've lost signal with some units.
เราเสียสัญญาไปจากบางหน่วย
Anti-aircraft artillery has been hit!
โอ้ยรถปืนต่อต้านอากาศยานโดนเข้าไปเต็มๆแย่จริง โอ้โหแป๊บนึงนะเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน เก็บเลือดโอเค เก็บเลือดเก็บอุปกรณ์เก็บของ เฮ้ยโอ้โหมันยิงแล้วถอยก่อนถอยก่อน บ้าจริงหุ่นยนต์ผมอยู่ตรงนั้นด้วย ประเด็นผมยังไม่พอใช้สไปฟอร์ ไม่โดน มันหน่วงเวลา โว้ว ดีอยู่ห่างพอ You can launch again if you like to. โอเค ถึงไหมไม่ถึง เลเซอร์สูงไม่พอ โอเคมันจะโดนแหละจริงแต่ว่ามันโดนมันไม่เยอะโดนไม่เยอะมากพอสำหรับโดนลำนี้ เจอโดนมาอีกหลายตัวเลยอ่ะแครบ ชิบเป่งแล้วโอเค เก็บของกันดีกว่าตอนนี้ เผื่อเป็นเว็บสุดท้ายแต่ก็อันนี้คืออย่างน้อยก็มาไม่หนักขนาดนั้น ยาแม่ยา Mothership เริ่มบินขึ้นไปแล้วผมเรียกว่ายาแม่ตลอดเลย <laughs> ชิบเป่งแล้วโอเคผมขึ้นไปก่อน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 เงียบปิ้วโอเค
The damage will only increase at this rate.
มาจริงความเสียหาย ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยขนาด
We have to bring down that mothership as soon as possible.
นี้ เราจัดการยานแม่ไอ้ยาน Mothership ไม่ได้ <laughs> โอ้ยก็ผมเรียกว่า ship
Aerial units clearly get close to the mothership.
ยานแม่ตลอดเลย โอ้ยเครื่องบินของเราเข้าใกล้ยาน Mothership ไม่ได้เลย
We can destroy it with ground attacks, just like the teleportation ships.
เดี๋ยวภาคพื้นจะจัดการเอง เราจัดการโดยการจู่โจม ภาคพื้น เหมือนกับยาน teleport
The intelligence team considered the possibility.
โอเค
However, it will be hard to attack the mothership if it doesn't stop.
ทีมข่าวกรองพยายาม ดูความเป็นไปได้อยู่แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากที่จะโจมตี ยาน Mothership สักหน่อยก็เถอะถ้าวันที่มันไม่ยอมหยุดโจมตีสักที เราก็จริงถ้ามายิงเราอยู่เรื่อยๆเราเองก็ไปยิงใส่มันลำบาก เดี๋ยวภาคพื้นก็บอกว่าอยากเข้าไปใกล้กับอันนั้นจังเลย What the อะไรนี่ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมนี่มีมา
This is a war report.
อันนี้คือเป็นการรายงานสถานการณ์
Fighting continues around the globe,
สงครามการต่อสู้ ทั่วโลกยังมีการต่อ
with mounting losses on our side by the day.
เริ่มต่อไป แล้วความเสียหายก็เริ่มเพิ่มขึ้นในทุกๆวันแต่ว่าก็ตามการจู่โจมตอบโต้
However, EDF counterattacks have also incurred major damage on the enemy.
ของ EDF ก็พยายามจะลด ความ
They are far from their home,
สร้างความเสียหายกับศัตรูได้ ค่อนข้างอยู่บ้าง
and thus gradually exhausting their resources.
เพราะมันมาไกลจากบ้านของมัน แล้ว เราก็เริ่ม
The war
จะใช้
is advancing in our favor.
ทรัพยากรของ พวกมันเริ่มไปเยอะ สงครามเริ่มไปด้านดีขึ้นสำหรับเรา คือ นี่พอประกันได้ใช่ไหมเอ่ย <laughs> พอประกันได้ว่าเราได้เปรียบเนี่ย
System repair complete.
Launch ready <laughs> อย่างนั้นเลยนะ เออ โอเค เฮ้ยกล่องเขียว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 กล่องหนึ่ง กล่องเขียวอยู่ข้างหน้า
The battle's over.
การจู่โจม
Withdraw.
เอ้ยการต่อสู้เสร็จแล้วถอยทัพ
Continue chasing the mothership. Launch a ground-based offensive to bring it down when you find an opening.
ตามบาร์ทิปต่อไป แล้วก็พยายาม จู่โจมทางภาคพื้นดูเผื่อจะเอามันลงให้ได้เมื่อมันเปิดดู
I'm taking that thing down, no question.
ผมจะเอามันลงมาให้ได้แน่นอนไม่ต้องถาม แม่ ก็นะ หุ่นยนต์ผมไม่ได้ใช้เลยแย่จริง
Never lose your guard, even though there's no enemy around.
ว่าแต่นี่เยอะไปหน่อยหนึ่ง Blacker A1 R3 Light Arm Multicopter โอ้โหแต่ละอัน ก็โอเค เรียกว่าทานนะ <laughs> อัพของอันนี้เฉยเลย105มิลลิเมตรโอเค High Speed Missile Group Limpet Sniper A2 เอออัพดีก็ดีหน่อย Damage Reload Range โอเค ก็ไม่ต่างจากเดิมขนาดนั้นแต่ก็โอเค มา machine gun เนาะ Packer A1 เนี่ยแล้วโอ้โห Packer A1 กับ E1 ด้วยนะ A กับ E <laughs> ต่างกันไงดิ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค ดูสิ Packer E1 เป็น105มิลลิเมตร Howitzer ส่วน A1 เป็นอ๋อ90มิลลิเมตร smoothbore อย่างนี้นี่เอง โอ้ แต่ smoothbore มันแรงกว่าเนี่ย ยาพาหนะแต่ละอันนี้คือผมไม่ได้มีโอกาสลองอันนั้นด้วยสิ เอาเป็นแคปซูล R แหละ เดี๋ยวดูก่อนด่านต่อไปต้องเจออะไร Crash the ship โอเค เราต้องทำลายยานนี้ลงมาให้ได้ครับผม ตอนนี้เราจะเริ่มการจู่โจมใส่ยาน Mothership ลำนี้ นี่ discard prisoner stop ไอยานลำนี้เนี่ยตอนนี้มันอยู่เหนือของเมืองขนาดใหญ่นี่ เราเชื่อว่ามันอาจจะเตรียม มันอาจจะคงระยะความสูงไว้อยู่ แล้วตอนนี้เพื่อจะ drop สัตว์ประหลาดเพิ่ม แต่ damage will only continue ตอนนี้ความเสียหายมันเริ่มเพิ่มมากขึ้นแน่นอนถ้าหากเราไม่เข้าไปทำอะไรสักอย่าง อย่างเราจะรอให้ทัพอากาศเข้าไปจู่โจมไม่ได้ เพราะฉะนั้นทัพพื้นดินจะต้องเข้าหายาน Mothership นี้เข้าไป แล้วก็จัดการกับสัตว์ประหลาดแล้วก็พวกโดรนถ้าหากพวกคุณเจอมัน แล้วก็ค่อยจู่โจมยานแม่ ขออภัย Mothership อีกแล้ว <laughs> ผมเองก็เรียกอันนี้ตลอดเลยแย่จริง ไม่เป็นไร ก็สัตว์ประหลาดกับโดรนเนาะ machine gun โอเค High speed missile group มันก็น่าลองนะแต่ ผมเกรงว่ามันจะติดเพดานบิน <laughs> ผมก็ว่ามันติดเพดานบิน ติดเพดานบินทีนี่คืองานเข้า งานเข้าทันทีเลยจริง มันงานเข้าแบบทันตาเห็นแน่นอนนะถ้าติดเพดานบินเนี่ย โดรน เจ้าผมชอบ G3 มากกว่านะ เพราะมันโจมตีเร็วจู่โจมเร็ว อาจจะไม่เหมือนกับแอสไซเท่าไหร่ แต่ก็โอเค damage เบากว่าหน่อยนึง ถ้าจากการโดรนใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร Spike Force นี่แหละ เพราะยังไงก็ต้องเคลียร์ภาคพื้นไปด้วย ไป hard เหมือนเดิม ปฏิบัติการที่ โอ้ my god ตีแบบโอ้ my god ดีหมายเลข9โอเคยัน9ของ10ลำ
Infantry, move with the AFVs.
AFV เดินหน้า เดินภาคพื้นเดินพร้อมกับ AFV โอเค
Ground units, attack the monsters.
เดินภาคพื้น
The Air Force will handle the mothership.
จัดการ สัตว์ประหลาด เดี๋ยว ทัพอากาศจะจัดการกับยาน Mothership เอง ยานเนี่ยนะมันใหญ่กับเมืองเลย ไอ้นั่นมันบินได้งั้นเหรอ เทคโนโลยีของมันไปคนละระดับกับเราเลยเนี่ย จะบอกเลยว่าเราอาจจะไม่มีเทคโนโลยีที่ดีขนาดนี้ แต่ว่าเราจะทดแทนด้วยความกล้า ความกล้ามันก็ได้อยู่ก็จริงอยู่นะ แต่มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะจริง มันทดแทนได้ไม่หมดหรอก เอาความกล้าเดียวมันสู้เทคโนโลยีบางทีก็ลำบากนิดนึง
They're specially made to protect the mothership.
แต่ก็ ถามว่าได้ไหมก็ไม่รู้สิ หนังบางเรื่องอาจจะได้ ความแข็งของโดรนนี่มันไม่เคยเห็นมาก่อนนะ มันเป็นยานที่เอาไว้ปกป้องยานไม่โดยเฉพาะแน่เลย ก่อนนะ เป็นโดรน Type 2 นี่หว่า
Destroy the monster.
จากการสัตว์ประหลาด แทบไม่ถึงเลยตะกัน ไม่เป็นไร เอาโดรนออกมาก่อน โดรนเอาโดรนปืนกลมาช่วย ดูโดรนพวกนั้นสิ
Do not fear. Strike back.
อยากหวั่นเกรง โต้กลับมันไป
These drones will be referred to as Type 2 drones.
โดรนนี้มันจะถูกเรียกได้ว่าเป็น Type 2 โดรนขอบคุณนะ โดรนประเภท2 <laughs> เหมือนที่ผมบอกเป๊ะๆเลย โอเค
AFVs, move in.
AFV เคลื่อนต่อไป
Head straight to the Central Plaza.
ไปที่เซ็นทรัลพลาซ่าเลย โอเค ขอบคุณนะ
Infantry, stay close to the AFVs.
ในภาคพื้นอยู่ใกล้ๆกับ AFV ไว้
Will help us to move up.
เราจะยิงคุ้มกันไว้ให้ เราพวกคนเดินหน้าขึ้น เอางั้นเลยนะ
Oh no! I just saw aliens! I can't believe they're real!
เราเห็นเอเลี่ยนไหมไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเป็นจริง เดี๋ยวนะ
What the hell? We've been fighting those outer space monsters all this time and it just came to you?
แบบนี้ โอเค อะไรเนี่ย เราสู้กับสัตว์เหล่านี้แล้วนะเพิ่งคิดพูดเดี๋ยวเหรอ เราสู้ไม่ได้พูดถึงสัตว์ประหลาดเราพูดถึงเอเลี่ยนคล้ายบุคคลต่างหากล่ะฮะ humanoid alien เลยเหรอ เดี๋ยวนะด่านนี้มันอ๋อโอเคผมรู้แล้วว่ามันคือด่านอะไร <laughs> มันคือด่านที่ผมกับคุณน้ำพุคุณทาโร่เล่นกันแล้วปวดใจนี่เอง
We have a reported sighting of humanoid aliens.
โอเคเรามีการรายงานเห็นว่า มีเอเลี่ยนที่คล้ายรูปร่างคล้ายคน
Humanoid aliens?
ฮะเอเลี่ยนประเภทคนงั้นเหรอ
Extraterrestrial beings similar to humans.
ฮะ เป็นประเภทที่คล้ายกับมนุษย์
You mean aliens that look like humans?
คุณหมายถึงเอเลี่ยนที่คล้ายๆกับ มนุษย์แต่เหรอ
One head, two eyes, with hands and feet,
มือหนึ่ง หัวสองตา มีมือมีเท้า
bipedal.
เดินสองขา โอ้
Almost identical to humans.
โอ้คล้ายกับมนุษย์ขนาดนี้
This is unbelievable.
ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแหละขนาดนี้ My God น้องอย่ามาเยอะทำไมผมขอร้องโอ้ My goodness โอเคใจเย็นๆนิดนึงนะครับทุกท่านในขณะนี้เดี๋ยวผมอาจจะ โอ้คูดชูด โอเค ด่านนี้มันคล้ายกับด่านโน้นแน่เลย <laughs> แต่ที่ผมเดา ครับมีโอ้ครับ reload ไปได้ โอเค เปิดฉากจริง แล้วก็ปิ้ว นั่นแหละพอดีเป๊ะ ต้องยิงเผื่อเยอะเหมือนกันเนี่ยปืนริมเป็ดสไนเนี่ยโอ้อ้าว เหมือนมันมีอาการหยอดด้วยเนี่ยหน่อย โอเค ใช่มันหยอดไม่หน่อยด้วยหยอดจริงเยอะเลย reload ก่อน reload ก่อน นั่นแหละอุ้ยโอ้ตัวมันกระเด็นขึ้นไปด้านบน โอเค ดูสิ ครับใช่จริงด้วยชิปเป่ง นั่นเจอกับไอ้กบใช่ไหม
Something's approaching!
อะไรบางอย่างกำลังเข้ามา
Alien flying ships!
เป็นยานบินของเอเลี่ยน What โอเคจะได้พูดว่า what ก็ทำยังไกลอยู่
What are those?
นั่นมันอะไรนั่นน่ะ ก็พูดเหมือนประโยชน์เดิม มันบินอยู่บนท้องฟ้า
Look! Something's piloting it!
ดูสิอะไรบางอย่างมันขับยานอยู่ กบน้อยก่อยใจไงครับท่าน แครบมี
Something is coming out!
บางอย่างอะไรออกมาแล้ว
Something is descending from the
อะไรบางอย่าง กำลังลงมาจากยา
I can't believe it!
นบิน
They're aliens!
ไม่น่าเชื่อเลยไม่ว่าเป็นเอ
Aliens are descending from the flying ship!
เลี่ยน เอเลี่ยนมันกำลังลงมาจากยานบิน แล้ว
So that is the enemy's landing ship.
โอ้ แต่นั่นเป็นยานจอดของ ยานลงจอดของศัตรูสินะโอเค
The aliens have weapons!
พูดแล้วสับสน มันถืออาวุธได้
They're coming! We'll be killed if we don't fight back!
มันมา แล้ว เราจะโดนฆ่าตายหมดถ้าเราไม่ต่อสู้ ยิงไป
It's a soldier! The alien infantry is here!
เอเลี่ยนวันนี้เป็นฐาน มันเป็นฐานของพวกเอเลี่ยน แย่จริงโอ้แคลบมี ถอยก่อน โอ้
It's the alien infantry unit!
ชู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 ในภาคพื้นของเอ เลี่ยน
Aliens have finally landed on Earth!
พอเอเลี่ยนพอดีมันลงมาสู่ภาคพื้นโลกจนได้สินะ
Aliens! They look like humans!
มันเป็นเอเลี่ยนจริงเหรอมันอยู่คล้ายมนุษย์คล้ายมนุษย์อีกแล้ว <laughs> พอที่เราก็บอกแล้วทุกอย่างคล้ายมนุษย์ไปหมดแต่แหละจริง
They look just like humans.
มันดูคล้ายมนุษย์เหลือเกิน
The resemblances.
ความที่มันคล้ายๆนี่มันแบบไม่น่าเชื่อมันจะเป็นได้ขนาดนี้
Mouths, too!
มันมี ปากเหมือนกัน
They look like they're talking!
มันดูเหมือนว่ามันกำลังคุยกันอยู่
So they have their own language just like humans?
ทั้งพวกมันมีภาษาของมันเหมือนกับมนุษย์อย่างนั้นเหรอ โอ้โห ถ้าพวกคุณจะพูดขนาดนี้ผมเองก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว
Aliens granted.
อันนี้ผมอนุญาตให้จู่โจมเอเลี่ยนได้ เดี๋ยวภาคพื้น
Of those aliens.
เริ่มจู่โจมได้เลย ไม่ต้องพูดนะ <laughs> ผมยิงตั้งแต่ก่อนคุณพอแล้ว ผมไม่เคยฆ่าใครบางคนมาก่อนผมทำไม่ได้ ทำไมจัดการมันมันก็มายิงเราสิเออนั่นแหละถูก แย่จริง เใจอ่อน
This is
นี่ทีมแกมมา
Engaging an alien infantry unit.
แล้วก็โดนจู่โจมโดยในภาคพื้นของเอเลี่ยน โอเค
Fall back! Fall back!
ถอยกลับถอยกลับ
Hold your ground! No way we're
ยึดตำแหน่งไว้
city!
เราจะไม่ปล่อยให้เมืองนี้ตกไปอยู่ในมือมัน โอเค ผมดูแล้วก็มาเจอกบอยู่ดี มันเริ่มจู่โจมเรา
The enemies are hiding in the shadows of buildings!
ศัตรูมันแอบอยู่ในเบื้องหลังของตึก
Bastards!
ไอ้บ้าเอ้ย เริ่มจู่โจมต่อไปแล้วโอเคประเด็นผมเองมีเวลาผมขอเก็บของก่อน
Show them what the EDF infantry is made of!
แสดงให้มันเห็นสิ ว่าหน่วยภาคพื้นของ EDF เป็นยังไง ล่ะ
The enemies are attacking us from the side!
ศัตรูกำลังโจมตีโจมเราจากด้านข้างอะไรนะ ไม่นะ ถอยไป ประเด็น ครับมี มันยิงใส่เรา
Crossfire!
ยิงสวนไป มันเราไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเลยถอยกลับก่อนถอยกลับก่อน
This is Delta Team.
นี่ทีมเดลต้า
Trying to outmaneuver us.
พวกศัตรูพยายาม
Soldiers!
เดินหลบหลีกเรา มันเป็นเหมือนทหารตาพลทหารที่ถูกฝึกไว้อย่างดี
Enemy on the left, too!
มีศัตรูด้านซ้าย มันเป็นทหารชัดๆเลย
Giving them orders!
มีบางคนให้คำสั่งมาแน่นอน
From the sides!
จะด้านข้าง อ้าเป็นอะไรกันตึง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 ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เล็กตัวเดียวโอเคเคลียร์
All aliens on the ground have been exterminated.
โอเคเรียกทุกตัวบนภาคพื้นถูกจัดการหมดแล้ว งานดีมาก ประเด็นคือมันจะไม่จบเพียงแค่นั้นนะสิ มีมามากกว่านี้
Alien landing ships!
ยานลงจอดของเอเลี่ยน
Landing!
ยานของเอเลี่ยนกำลังมาจอดแล้ว ครับมีประเด็นรีบเก็บของรีบไปดีกว่าเก็บของแล้วรีบขึ้นหุ่นสไปฟอร์ยังกลับมาใช้ไม่ได้ไม่เป็นไร คราวนี้เรามีหุ่นยนต์อะไรพร้อม โอเค โอ้แต่หุ่นยนต์ก็ลายดูสวยดีนะ เพิ่งสังเกต
They've landed!
โอ้ my god มันลงมาแล้ว มันมาเป็น
There are way too many
กองทัพเลยมันเยอะเกิน ถอย ไม่นะ มันสายเกินไปแล้ว แทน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 เหมือนครั้งที่แล้วเลยแย่จริงตื่นตึงตื่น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  โอ้ยนี่คือผมเล่นด่านเดิมๆมาแล้วซ้ำจาก EDF 5 โอเค โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันในด่านต่อไปฮะ Operation K6 อ่ะเดี๋ยวโอ้โห อันนี้คือกระโดดข้ามเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นเป็น Ranger ต่อในครั้งต่อไปนะโอเคไว้เจอกันใน part ต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม NOTH เลิกกันนะ